เหมือนฝันเลือนลาง
เอาเงินเราคืนมา เอาเงินเราคืนมาเอาเงินเราคืนมาเราไม่ยอม เราไม่ยอมเราไม่ยอมเราไม่ยอมเอาเงินเราคืนมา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 
คนพยายามเจรจากับหัวหน้างานหมดเลยครับ แต่พวกนั้นขอเงินอย่างน้อยสามในสี่ก่อน ถึงจะยอมขนสินค้าแล้วก็เดินเรือต่อ แต่เงินที่เรามีเนี่ย ไม่พอที่จะจ่ายมากขนาดนั้น เราจะเอาไงต่อดีครับคุณนาย
ขอบคุณคุณคมขวัญนะครับ ที่เห็นค่าความสามารถของผม ให้ผมถือหุ้นสมุทรเทวา สามสิบเปอร์เซ็นต์
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ฉันขอตัวกลับก่อน
และในที่สุดดินแดนของนางพญาก็ตกอยู่ในมือของบอสเรียบร้อย
แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง เขาไม่เรียกว่าครอบครองหรอกเงี้ย
สุภกิจพูดถูก ถ้าฉันจะเอา ฉันต้องได้ทั้งหมด
เออบอสครับ ตอนนี้คุณคมขวัญก็ได้เงินจากบอสไปแล้วใช่ไหมครับ คนเก่งอย่างคุณเอ่อคมขวัญเนี่ยก็คงจะสามารถไปจัดสรรแก้ไขปัญหาการเงินของสมุทรเทวาได้หมด
ใช่ครับบอส แล้ว เราจะได้หุ้นเพิ่มมาได้ยังไงครับ
คุณคมขวัญก็จัดสรรได้ แต่คนอื่นที่จัดสรรไม่ได้ มันก็มี
โล่งอกไปทีที่งานนี้คุณหนูไม่หนี
ตายพูดอย่างเงี้ยน่าเอาเหรียญยัดใส่ปากหรือยัง
นี่นางน้อยฉันยังไม่ตายอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้ยพอแล้วจะเถียงกันทำไมเนี่ยงานมงคลงานมงคล
เกลือ เกลือ
จ้ะแม่
แม่ขอให้รุ้งมีความสุข กับครอบครัวที่สมบูรณ์ของรุ้งนะลูก ทั้งพ่อแม่ และลูก
ลูก ลูกอะไรล่ะลุง
ไม่มีอะไรหรอกค่ะชูนาม ลุงเข้าใจผิด ว่ารุ้งท้องค่ะ
รุ้งไม่ได้ท้องเหรอลูก
รุ้งหลอกในแม่ค่ะ ถ้าไม่งั้นในแม่คงไม่ให้รุ้งแต่งงานกับชูนาม เหมือนที่ในแม่หลอกรุ้งไงคะ เพื่อที่จะให้รุ้งแต่งงานกับพี่เทพ แต่แม่คงไม่โกรธรุ้งนะคะ
แม่ไม่โกรธลุงหรอกลูก คนเป็นแม่ พร้อมที่จะเป็นเก้าอี้ เมื่อลูกเมื่อย และพร้อมที่จะเป็นหมอนให้ลูกหนุนเมื่อลูกเหนื่อย พร้อมที่จะเฉือนเนื้อตัวเองให้ได้เมื่อลูกหิว และพร้อมที่จะเป็นคนโง่ เมื่อลูกอยากให้เป็น แม่พร้อมยอมทำทุกอย่าง เพื่อแลกให้มาแค่คำคำหนึ่ง นั่นก็คือความสุขของลูก ที่ลูกมีความสุข ไม่ต้องคิดถึงแม่ แต่วันที่รุ้งทุกข์ ขอให้คิดถึงแม่ จำคำแม่ไว้นะลูก จำไว้ ทำให้รุ้งเสียใจ ฉันไม่เอาไหนไม่แน่
ลำดับที่ห้าร้อยสี่สิบเก้าเรือโทวาสุเทพนทีพิทักษ์
แผ่นฟ้าเบื้องบนกว้างไกลสุดสายตา เมฆขาวบนฟ้า นุ่มนวลและสวยงามเฝ้ามองเมฆนั้น ล่องลอยไปบนฟ้าครามงาม
ขอให้คุณหลวงมีความสุขมากๆนะครับ
ดังฝันไฟ ไขว่คว้าเท่าไร
ดูแลคุณหลวงผมดีๆนะครับ
ต้องการจะได้มา
ฉันรู้
เมฆสวยบนฟ้า
แกไม่ต้องมาสอน
อยากนำมาชื่นชม
ไอ้คนขับรถ
แต่แล้วเมฆนั้น กลับลอยไปตามสายลม จาง และเลือนหาย เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ไม่เหลืออะไร สักอย่าง ที่ทุ่มเทไป ที่มาเพียงความ ว่างเปล่า เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป ทิ้งไว้เพียงควัน บางเบา ที่เห็นเป็นจริง มันเป็นแค่เพียง มายา เหนื่อยล้าอ่อนแรงกับความจริงที่เป็น ว่ารักที่เห็น ที่เคยไขว่คว้ามัน สุดท้ายความรัก กลับกลายเป็นเพียงแค่ควัน
ใช่ ใช่ ใช
จา
่
ง และ
ใช่
เลือนหา
ใช่ ใช่
ย